โอ้ย
เฮ้ยเลย เฮ้ยไก่เยี่ยมผมวะ
อุ้ยตัดอ้อยอุ้ยตัดอ้อยอุ้ยตัดอ้อย
ไม่มีของหวานเลย
โอ้ย
กู
เฮียครับผมย่างบาร์บีคิวไว้ตรงนู้นนะครับกองไฟไปกินได้นะครับจุ๊บ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปกินเลย
ตอพี่ต๊อด
วันเจี๊ยบมากินแย่
โดนเล็กถอนงอก เดี๋ยวนะไอ้ยี่นี่มาแต่ไหนเนี่ยเย็ดแม่แดกสองแก้วด้วย
อะไรนะเฮีย
อะไรติดจมูกวะเฮียแป๊บนึงนะ
เนี่ยครับกระเป๋าเบอร์อะไรครับพี่
อะไรนะน้อง
เอาสเต็กมาให้พี่
อะไรนะ87 87น้อง87
ขอลั่นๆหน่อยครับเฮีย
เฮ้ยกูเปิดสุดแล้วนะ
เฮียเขียนว่าไทยรีมิกเฮียไทยรีมิกไทยรีมิก
อะไรวะไทยรีมิกเขียนว่าไทยรีมิกเหรอ
ใช่ครับเฮียเขียนว่าไทยรีมิกเฮีย
โอ้โหมาปัญญาอ่อนกับมันนะ
มันไหนไม่รู้แต่เพลงต๊อดติเขาเปิดมันบด
เอาเรื่องครับไทยรีมิกเฮียไทยรีมิกไทยรีมิก
ผมพิมพ์ถูกไหมเนี่ย
กูเป็นอะไรของกูเนี่ย
มันคือเพลงไหนอะคนดูช่วยผมดูเดี๋ยวนี้มันจะเอาเพลงไหนอะ
คุกเข้า
เอาไหนอะมันคือเพลงไหนอะ
กระเป๋า259ครับ
เพลงนี้ใช่ไหมกูจะไปปล้นละ
ติดก็คือวันนี้พี่ตี30 ทีแล้วเนี่ย
134ครับ 4,000 ครับ
กูจะไปปล้นละกูเพลงสุดท้ายกับมึงละกูว่ากูเริ่มปัญญาอ่อนเหมือนมึงแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
มาไทยรีมงไทยรีมิกกับกูอยู่เนี่ย
พร้อมลั่นยังครับเฮียคนเต้นพร้อมแล้วครับเฮีย
ข่วยเอาเพลงนี้นี่มา ในเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้ นี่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 รีมิกมาแล้ว เอาเพลงนี้เพลงนี้ดีกว่า
เพลงไหนพี่
ไหนเพลงไหนครับเฮีย
โอ้เพลงนี้เฮียชอบ เอ้าเอ้า
โอ้
เฮียเป็นไรเฮียเป็นไร
ไหลหนอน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 น้อง
อะไรนะ
ไหลหนอนไหลหนอน เดี๋ยวไปหาไหลตรงนี้ดีกว่า
โอ้ยโอ้ย
เขาเรียกว่าสไลด์หนอน
โอ้ย
เฮ้ยไก่เรียกผมมา
อุ้ยตัดอ้อยอุ้ยตัดอ้อยอุ้ยตัดอ้อย
ไม่มีของหวานเลย โอ้เหลือเกิน
ส่งมาจนได้
โอ้ย
มีปืนแล้วมึงยิงเหรอมีปืนแล้วมึงยิงเหรอ
โอ้
มึงยิงดิ
โอ้ยโอ้ย
ไปชนนายกดูหน่อยไปชนนายกให้ดูหน่อยไปชนนายกให้ดูหน่อย
ของหวานจันให้ครับให้ดูชอนจันให้
โอ้ยเยอะเต็มบบเลย
โอ้เต็มผมพูด
บังบังเมมเบ้เอาเนี่ย
พี่ชายครับพี่ชายครับ โอ้ ยเยอะเต็มบบเลย
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนั่งทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยฮัลโหล
โอ้
เต็มบบเลยเฮีย
เหลือนย่อยเหลือนนี่เหี้ย
รถกูติดรถกูติดกูตายรถกูติดกูตาย
ไอ้ยาอ้อยเลือน
ที่อ้อยมึงเลื้อนเหรอ
เออพี่แบงค์เคลียร์ดิพี่
โอ้โห
โอ้ยเฮียเต็มบกเกิน
มันมาจากใครอ่ะเฮ้ยมันมึงพามันมาเหรอ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับเฮีย
มึงพามันมาน้อง
เกินกำลังรำอยู่เลยเฮียกำลังสแกนเลยอะ
ไม่มี
ลั่นจัดเลย
ไอ้เฮียลั่นจัดเลย
หวานของหวาน
หวานของหวานเฮียหวาน
หวาน
แล้วซันนี่ได้ตอนไหนอะซันนี่
เดี๋ยวเราผมแท็กพี่ไปแล้วหรอ
โอเคโอเคอุ้ยมึงเฮ้ยอะไรวะมึงเคลียร์มันดิมันไปลั่นกันนายกว่ะ
เอาดิ
เฮ้ยมันเฮ้ยอะไรอ่ะมันนี่ดิเอาฮะมึงเฮ้ยอะไรฮะ
ใช่ถูกต้อง
ฮัลโหลครับเมื่อกี้ใครเฮ้ยใส่พี่ผมครับ
ราคาที่ต่ำ
อ้าวมันต้องเชิญ
ฮัลโหลครับไอ้คุณไข่ที่ผมแจ้งไป
ต่อคิวได้ไหมครับ
อะไรครับคุยกับคุณไข่อยู่ครับ คุณไข่ครับไอ้ที่ผมแจ้งไปเป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆนะ
โอเคครับได้ครับเฮ้ยใครชื่อมารยาทวะใครชื่อมารยาทวะเขาเรียก
ไม่รู้เหมือนกันพี่ชายไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีนะ
ไม่มีนะไม่มีนะ
ไม่มีนะไม่มี
โอเคนะโอเคน้อง
ไม่มีนะเฮีย
ไม่มีนะ
เชิญยังเชิญยังไม่มันต้องเชิญเข้าก่อนแบบมันเข้าไม่ได้นั่นแหละเดี๋ยวพี่ดูหรอก
ไปสแกนต่ออีกไหมนี่เฮีย
ไม่มันนี่
ไม่กูจะไปซื้อบาร์บีคิวแถวกินแถวนี้แหละมาเดี๋ยว
เฮียผมอยากกินบาร์บีคิวเฮียมีให้ผมไหมครับเฮีย
กินบาร์บีคิวเฮีย
มึงแกล้งถามมาดิว่าพี่ชายมีขายบาร์บีคิวปะ
ไหนตรงไหนตรงไหนมันอยู่ไหนเฮีย
หรอพี่ชาย
พี่ชาย
พี่ชายพี่ชายเหรอพี่ชาย
โดนเด็กก่อนงอ
มีคนให้ถามว่าพี่ชายมีบาร์บีคิวขายไหมครับ โอ้ยเฮียมันเอาผมแล้วเฮียช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่มึงฟังมันมึงไม่ต้องกลัวมึงไม่มีมึงไม่มีอาวุธมันไปทำมึงมันจะโชว์มึงมันไปอุ้มมึงมันเสียเวลามึงให้มันโดนปรับเลยมึงถามมันเลย
เลยพี่
มึงเอามันดิมึงเอามันดิอันนี้รถอะไรครับ ไม่มึงฟังกูมันทำอะไรมึงไม่ได้หรอกมันทำอะไรมึงไม่ได้หรอกมึงฟังกูเพราะว่ามันอุ้มมึงไปมันก็เสียเวลาเพราะมึงไม่มีของมึงไม่มี
เฮีย
มึงมีอะไร
รถเต็มอ่ะ
อ๋อรถเต็มแล้ว
รถเต็มกระดาษอ่ะรถไม่หายเหรอ
มัน ของไม่หาย
อ้าวทำไมไม่หายเฮีย
มึงมีอาวุธไหมแค่นั้นเอง
อาวุธยังไม่ขึ้นครับมีแต่รถครับ
ก็มันไม่หายใช่ใช่ไหมซันนี่
ใครไปล่อหลอกไว้เฮียมีแต่คนมีแต่ผมคนเดียว
เดี๋ยวผมไปถาม
ย่างบาร์บีคิวไว้ตรงนู้นนะเฮียไปกิน
มึงไปบอกมันดิมึงไปบอกมันดิ
พี่
ย่างบาร์บีคิวไปกิน
ใกล้เฮียต้องไปอยู่ใกล้มันเฮียอยู่ใกล้มันผมถาม
เฮียเฮียครับผมย่างบาร์บีคิวไว้ตรงนู้นนะครับกองไฟไปกินได้นะครับจุ๊บ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปกินเลย
ตอพี่ตอ
วันเจี๊ยบมากินแย่
โดนเล็กถอนงอก
พี่ก๊อตเรียกไงวะพี่
ว่าไงนะ
พี่ก๊อตเรียกไงวะ
อุ้ยเฮียเต็มบบมันเต็มบบกันเลยเฮีย
ฮัลโหลครับ
ขายขำจัด
อะไรขายขำอะไรอะเฮีย
เออมึงไปบอกมาดิ
พี่ต๊อดเห็นที่ทีซีประกาศเมื่อกี้ปะ
มันโดนมันโดนเต็มบบเลย
ครับ
เห็นปะ
คืออะไรนะสกอตว่าไงนะครับ
เห็นที่ทีซีประกาศเมื่อกี้ไหมพี่
อ่ะยังไม่ได้เห็นนะทำไมอ่ะ
ไม่เขาให้เอาแก๊ง40อ่ะเอาให้เอาคนออก10คนให้เหลือ30สล็อตหมดเลยพี่
อ๋อโอเคเขาลดมาเหลือ30ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โอเค
แต่ก็ไม่รู้
เพราะว่าตอนนี้มันเหลือแค่3แก๊งอะมีไอ้บาร์บีคอนแก๊งเรา แล้วแก๊งไอ้อีกอันหนึ่งอะแก๊งอะไรอะให้มันมีแค่3แก๊งอะเอ้า10คนงั้นก็10คนก็ต้องออกอะเลย
ใช่ต้องหาคนออกพี่
ชิบหายแล้ว
พี่ตอนพี่ผมอยากเห็นเอฟเฟกต์ไม้อ่ะ
แป๊บนึงนะ
โอเค
แล้วใครจะเป็นคนออกอะอันนั้นอะต้องถามลุงอะวันเนี้ยลุงวันนี้ลุงมาวันนี้ลุงน่าจะมา3-4 ทุ่มอ้าวเย็ดแม่แล้วคนหาเอ้า
ใช่
ไอ้หัวดำเองชื่ออะไรนะ
ชื่อเบนเทนครับชื่อเบนเทน
เอ้ย
โอเค
ไอ้ซันนี่ไปถามทีซีก่อนว่าทีซีเขาประกาศปรับมันยังอะ
เฮียตัด
ว่าไงน้อง
วันนั้นผมไปปล้นมันเนี่ยมันไล่ทืบผมตีมันเป็น10 หัว
ไปด้วยครับเฮีย
ใช่เหรอใช่ไหมอะไรบวกไป
ไม่ลงไว้คนเดียว
แม่งกระทืบผมไว้เฮีย BBC อ่ะ
โอเค
ไปด้วยครับเฮีย
อะไรใช่